กราบสวัสดีน้อยน่ารักคนครับไกผมกับ Black Desert Mobile นี่ฮะวันนี้นะครับตัวเกมดันระบบใหม่ แกะกล่องสำหรับ Global นะฮะแต่อาจจะเป็นระบบเก่ากึกนะครับของเกาหลีนะครับเพราะว่าตอนนี้ปล่อยออกมายังไม่ได้หมดนะครับคราวนี้ระบบนี้คือระบบอะไรนะฮะเห็นแบบนี้นะครับแน่นอนนะครับตอนนี้ระบบเดินเรือนะฮะมาทำความเข้าใจกันแบบนี้ก่อนนะครับหน้าจอ UI ของระบบเดินเรืออะไรก็แล้วแต่นะครับเอาเรือออกมาจากเมืองหน่อยนะฮะ สังเกตนะครับตรงนี้นะครับจะมี2แถบด้วยกันนะฮะเอาแถบเขียวข้างบนก่อนนะครับแถบเขียวข้างบนนะครับพูดง่ายๆ stamina นะครับ stamina ของเขานะครับพูดง่ายๆคือของที่เราสามารถเก็บและสามารถฟาร์มของฟาร์ม EP อะไรได้ก็แล้วแต่นะครับจะขึ้นอยู่กับแถบ stamina แถบความเหนื่อยตรงนี้นะฮะเพราะฉะนั้นต่ออาทิตย์มันจะล็อกไว้ที่ maximum นะครับอย่างตอนนี้ฟาร์มมาเรื่อยๆก็อยู่ที่ประมาณ 79.2 ใช่ไหมฮะถ้าฟาร์มไปเรื่อยหมดมันก็จะไม่ได้ของแล้วนะฮะคือมันเต็มที่สำหรับ week นั้นนะครับแถบถัดมานะครับเป็นแถบสีฟ้านะครับเรียกว่าสีฟ้าก็ได้นะครับแถบนี้แถบข้างในนะครับแถบสีฟ้าข้างในคืออะไรนะครับแถบสีฟ้าข้างในจริงๆแล้วมันคือตัวบ่งบอกกระสุนนะครับซึ่งกระสุนมันทับอยู่ตรงนี้อยู่แล้วครับว่า200/200นะฮะคือยิงได้200นัดทับ200นัดนะครับ กระสุนเอาไว้ทำอะไรนะฮะกระสุนนะครับเอาไว้ฟาร์ม monster นะฮะ เดี๋ยว monster หน้าตาเป็นไงนะครับเดี๋ยวเราจะขับเรือออกพาไปดู นะครับ ขอให้เจอก่อนนะเห็นไหมครับมันจะมีจุดนะครับเป็นจุดอยู่แบบนี้นะฮะอย่างนี้คือจุด monster นะครับเพราะฉะนั้นเราสามารถปล่อยเรือกด auto แบบนี้ครับมันก็จะยิงโป้งเข้าไปครับมอนก็จะตายนะครับเป็นวิธีการฟาร์มเก็บเลเวลนะครับเดี๋ยวดูนะครับปล่อย auto ไปครับเรือมันก็จะวนๆนะฮะวิ่งวนวิ่งวนนะครับมอนปุ๊บยิงโป้งครับเห็นปะมันก็จะฟาร์มแบบนี้ไปเรื่อยๆนะฮะเพราะฉะนั้นครับ เราคือปล่อยทิ้งไว้ก็ได้นะครับแล้วก็ฟาร์มแต่ถามว่าปล่อยทิ้งได้นานไหม ก็คงจะไม่นานนะครับเหตุผลนะครับทุกครั้งที่เรายิงนะฮะกระสุน จะลด1นะครับและเมื่อกระสุนมันหมดนะครับมันก็ไม่รู้จะเอาอะไรไปยิงมอนนะฮะเพราะฉะนั้นอย่างอันเนี้ยเวลาฟาร์มนะครับถ้าเรายิง one hit มอนตายแบบนี้นะครับจะใช้เวลาอยู่ที่ประมาณครึ่งชั่วโมงต้องกลับมาเติมกระสุนนะฮะเพราะฉะนั้นลองดูนะครับสำหรับใครที่ฟาร์มเก็บเลเวลนะครับว่าแบบเก็บเลเวลเก็บของเก็บนู่นเก็บนี่นะครับฉะนั้นคำถามถัดไปตามมาทันทีครับว่าพี่ครับแล้วผมจะเก็บเลเวลแล้วผมจะฟาร์มมอนเก็บของไปเพื่ออะไรครับพี่นะฮะเดี๋ยวขออนุญาตครับกองเก็บเก็บเก็บ เก็บ วนวนวน วนวน ช่างมันนะครับคือคุมยากโคตรนะฮะโหมดเดินเรืออันนี้นะครับเพราะฉะนั้นนะฮะอันนี้เก็บได้แล้วนะครับเก็บได้แล้วนะครับกดก่อนครับปึ๊บนะฮะนี่บางคนก็มีของพึบเลยนะครับเดี๋ยวมาว่ากันนะครับว่าของเอาไว้ทำอะไรนะฮะ ระบบนี้โคตรเยอะนะฮะคราวนี้ครับระบบนี้ครับถามว่าแล้วเราจะฟาร์มเลเวลฟาร์มของไปทำอะไรนะฮะ ถ้าพูดถึงเรื่องนี้นะครับเดี๋ยวกลับไปที่ท่าเรือก่อนนะฮะเดี๋ยวกลับไปที่ท่าเรือครับ นะฮะกลับไปที่ท่าเรือนะครับกดตรงนี้มาจากนั้นกด port กด auto path นะครับมันจะวิ่งกลับไปที่ port เรือให้เราทันทีนะฮะให้มันวิ่งไปแป๊บหนึ่งครับเดี๋ยวพี่ขออนุญาตใช้วิธีการตัดวืบแล้วกันนะครับเพราะโหมดเดินเรือนี้มันโคตรนานครับเสียเวลาแบบ โคตรๆนะฮะ โอเคครับตอนนี้เราถึงท่าเรือแล้วนะครับเมื่อถึงท่าเรือนะครับจะมี UI โผล่ขึ้นมาทั้งหมด4อันนะครับสังเกตแบบนี้นะครับอันนี้คือส่องของครับถามว่าส่องของนี่คือส่องของอะไรนะครับกดเข้าไปนะครับเวลาเราตีมอนตีอะไรก็แล้วแต่นะครับมันจะมีของตกออกมาซึ่งเราต้องเอามาส่องนะฮะอย่างอันเนี้ยนะครับเป็นแบบนี้เรากดส่องไปฟึบครับนี่นี่นี่นะฮะบางคนสังเกตนะครับมันจะมีเรือนะครับมีปืนออกมานะครับแล้วก็มีของอะไรพวกนี้นะครับ ของแต่ละอย่างพวกนี้เอาไว้ทำอะไรนะฮะอย่างแรกก่อนเลยนะครับ ของพวกนี้เป็นอุปกรณ์นะครับอย่างปืนนี่คือเป็นตัว damage นะครับอย่างอันนี้ก็จะเป็นเหมือนแบบพวกเกราะเป็นพวก defense นะฮะสำหรับเรือนะครับบวก5บวก7อันนี้เดากันไม่ยากถูกไหมฮะตีบวกได้ทั้งหมด7ครั้ง7ครั้งปั๊บพังนะฮะคือตีบวกนัดนี้ไม่ได้แล้วนะครับ5ก็คือตีบวกได้5ครั้งนะครับเพราะฉะนั้นถ้าใครได้พวกนี้ต่ำๆมานะครับแนะนำนะฮะย่อยทิ้งได้เลยนะครับเดี๋ยวพาไปดูนะฮะว่าย่อยยังไงนะครับไล่ตามมาติดๆนะครับอันนี้แผ่นอย่างนี้นะครับเอาไว้อัพพวกตีบวกคือพวกปืนนะครับอันนี้เอาไว้อัพเรือนะครับส่วนอันนี้เอาไว้ซ่อมนะครับถามว่าไว้ซ่อมคืออะไรนะครับทุกครั้งที่เราออกทะเลไปนะฮะตรงนี้ถ้าโดนตีหรือโดนอะไรครับ stamina ตรงนี้มันจะลดลงนะครับพลังลดลงเราต้องกินไม้ตรงนี้เพื่อซ่อมนะครับพูดง่ายๆคือเหมือนคล้ายๆ rest potion นะฮะแต่เป็น rest ของเรือนะฮะประมาณนี้นะครับอันถัดมานะครับย่อยพวกนั้นย่อยยังไงกดพูดดำกด go กด Dark Energy มันจะขึ้นมาให้กินเห็นป่ะอย่างอันเนี้ยอันไหนที่แบบน้อยๆครับพี่ก็กินครับ กินเข้าไปนะครับอย่างกินเนี่ยกินเรือได้ไหมถูกป่ะกินอาวุธพวกนี้ครับกินอาวุธพวกนี้ครับนี่นี่นี่ฮะมันจะได้แผ่นนี้มาถ้ากินเรือได้ไม้นี่กินเรือได้ไม้ครับกินเรือได้ไม้นะฮะเพราะฉะนั้นกด absorb กินไปนะครับหลังจากนั้นครับคำถามคือแล้วถ้าอย่างนั้นตีบวกยังไงนะครับให้เรามาเทียบท่าก่อนนะครับมาเทียบท่าที่ก่อนนะครับหลังจากนั้นนะครับ กด dock นะฮะกดที่ dock ไปนะครับจากนั้นครับ กดตรงนี้นะครับกดตรงนี้แล้วมันจะออกไปที่เมืองนะครับแต่ก่อนจะไปที่เมืองแนะนำอีกหนึ่งระบบก่อนนะฮะจะได้ไม่ต้องกลับมานะครับนั่นคือกระสุนที่พี่บอกนะครับว่าพอถึงเมืองแล้วกระสุนมันจะหมดนะครับเราต้องทำการเติมทุกครั้งนะฮะเพราะฉะนั้นถ้าเราต้องการเติมนะครับให้กดตรงนี้ครับ Cannon ตรงนี้นะฮะกดเข้าไปวงที่3นะครับกด auto load ตรงนี้กดเป็น on นะครับมันจะทำการกิน material พวกนี้นะครับ แล้วทำการโหลดกระสุนให้เราโดยอัตโนมัตินะครับหลังจากนั้นทุกครั้งที่เรากลับมาที่ท่ามันจะโหลด auto นะครับเพราะฉะนั้นหลายคนคงคิดได้ออกแล้วใช่ไหมฮะควรทำยังไงสำหรับการฟาร์มมาเพราะว่าครึ่งชั่วโมงหมดนะครับถูกต้องครับ set macro ไปฮะ นะครับคือ macro เขามีเขียนบอกนี่ใช่ป่ะมันมีโปรแกรมบางโปรแกรมถ้าใช้ macro แล้วมันไม่ผิดกฎเขาอะครับก็ใช้ไปนะฮะไม่แนะนำนะครับเราไม่ชี้โพงให้กระรอกนะฮะไปหากันเองนะครับว่าโปรแกรมไหนนะครับ คราวนี้เมื่อเสร็จตรงนี้นะครับกด dock นะฮะจากนั้นครับ กดออกไปกดที่ dock นะครับกดออกไปนะครับกดออกไปเลยนะครับตึกตึกตึกรอแป๊บหนึ่งนะฮะเมื่อออกมาเสร็จแล้วนะครับสิ่งที่เราต้องตามหานะครับจะเป็นท่าเรือแบบนี้นะฮะจะเป็นท่าเรือแบบนี้นะครับกดแบบให้ดูก็ได้นะครับปึ๊บดึงออกมานะครับ map นี้นะครับจะมี NPC ตรงนี้นะครับที่เป็นท่าเรือตรงนี้นะครับให้เราวิ่งไปหาเขานะครับเป็นรูปเรือนะครับหรือถ้าใครจะกดตรงนี้ก็ได้นะครับเหมือนกันนะมันก็จะวิ่งมาที่เดียวกันนะครับเอาขึ้นขึ้นเคินเคินลูกเคินเคิน ขึ้นไปนะครับจากนั้นกดตรงนี้ครับที่เป็นรูปปืนใหญ่กดเข้าไปนะครับที่ปืนใหญ่นะครับมันจะเป็นโหมดของการตีบวกนะครับอย่างเช่นตรงนี้เรากดลงไปนะครับแล้วถ้าเรากด enhance หนึ่งทีมันก็จะเริ่มทำการตีบวกนะครับทุกครั้งที่ตีบวกอย่างที่บอกครับตรงนี้ก็จะลดลงไปเรื่อยๆนะครับเพราะฉะนั้นทุกครั้งที่ตีบวกมีสิทธิ์ที่มันจะไม่ขึ้นแค่1นะฮะมีสิทธิ์ที่มันจะขึ้นถึง2ก็มี นะครับเพราะฉะนั้นอันเนี้ยวัดใจวัดดวงกันนะครับสิ่งถัดมาที่ต้องทำนะครับตรงนี้เป็น Auto Enhance นะครับระบบ Auto Enhance คืออะไรนะครับถ้าเรากดเข้าไปเหมือนเดิมครับมันจะตี auto บวกให้บอกได้ตั้งแต่0ถึง180เลยนะเว้ยลองตีไหมอย่างนี้นะครับเป็นการหลอกล่อนะฮะคือไอถึง18เนี่ยคือติดครั้งละ2และต้องติดทุกครั้งนะครับเพราะฉะนั้นอันเนี้ยแล้วแต่ดวงวัดจงวัดใจกันไปนะฮะว่าปืนใหญ่ใครแรงใครเร้าขนาดไหนนะครับเพราะฉะนั้น มาตี auto ตรงนี้ก็ได้นะครับแต่ auto ตรงนี้จะปลดต่อเมื่อนะฮะเรือของเราถึงเลเวล10แล้วเท่านั้นนะครับเพราะฉะนั้น ลองดูนะฮะว่ามัน work หรือไม่ work ยังไงนะครับแต่ส่วนตัวมันดีกว่าเพราะถ้าตีมือตรงนี้โอ้โหเอฟเฟกต์โคตรนานแต่ถ้า auto แป๊บเดียวตึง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 จบรู้เรื่องว่าแป๊กหรือแหกนะครับเพราะฉะนั้นมาลองได้ตรงนี้นะครับ คราวนี้เมื่อเราตีเสร็จแล้วนะครับเมื่อเราตีเสร็จแล้วนะครับให้กดตรงไหนต่อนะครับให้มากดที่ตรงนี้ก็ได้นะครับจากนั้นกดตรงนี้ไปนะครับกด unequip ถ้ากด unequip ปุ๊บครับแล้วกดอีกรอบหนึ่งมันจะให้เราเลือกใส่ปืนได้ครับอันนี้ก็ equip เข้าไปนะฮะแบบนี้เข้าใจไม่ยากเย็นนะครับอันถัดมาก็เป็นเรือนะครับเหมือนกันนะครับเหมือนกันนะครับเราก็ใช้ตรงนี้นะครับอันถัดมาอีกหนึ่งระบบที่ต้องรู้นะฮะนั่นคือเรือจะมี tier ของเขานะครับทุกคนเมื่อเกิดมานะครับจะเป็นเรือใบนะครับเรือใบจะยังไม่สามารถนะครับใส่ปืนใหญ่ได้นะครับมันจะใส่ปืนใหญ่ได้ต่อเมื่อเป็นเรือขั้น2นะครับและเมื่อเลเวลเรือถึงนะฮะ เราจะสามารถมีสิทธิ์ในการอัปเกรดนะครับซึ่งมันจะบอกว่ามันต้องใช้ material อะไรในการอัปเกรดบ้างนะครับอย่างอันนี้นะครับก็ใช้ไม้ 15,000 ใช้อันนี้100 กล่องนะฮะใช้อันนี้ 1 อันนะครับใช้บูปรินนะฮะซึ่งบูปรินอันนี้มันมาจาก quest ได้อยู่แล้วแหละนะครับเพราะฉะนั้นเราสามารถอัพขึ้นมาได้นะครับอันนี้ถามว่าหาจากไหนนะครับตอบตรงๆเลยนะครับอันนี้นะครับใช้ในการ เพื่ออัพเรือและสามารถหาได้จากการฟาร์มมอนนะครับซึ่งมอนจะเป็นมอนที่แบบเป็นรูปดาวสีแดงๆนะฮะตีมอนธรรมดาจะไม่ตกนะครับเท่าที่ลองมานะครับต้องไปตีมอนแรงๆแดงๆเป็นตัวแดงๆเป็นแบบเหมือนมอนบอสนะฮะประมาณนั้นนะครับแต่ไม่ใช่แบบที่เป็นใบบอสนะฮะสังเกตดีๆนะครับเดี๋ยวจะพาไปดูอีกทีนะครับว่ามอนบอสหน้าตาเป็นเยี่ยงไรนะฮะเพราะฉะนั้นอันนี้คือระบบ UI ของการอัพเรือนะครับเมื่อพร้อมแล้วนะครับเมื่อพร้อมแล้วนะฮะให้เรากดที่ตรงนี้ครับ set sail ครับกดไปครับและกดออกจาก port ไปนะฮะ ออกไปครับ เมื่อเรากดออกไปนะฮะมันจะพาเราเข้ามาอยู่ที่ท่าเรือตรงนี้เลยเห็นไหมครับเห็นไหมฮะเห็นไหมฮะหลังจากนั้นนะครับเราก็สามารถขับเรือของเราออกไปได้เลยนะครับแล้วก็ถ้าใครครับจะฟาร์มหรือจะอะไรก็แล้วแต่นะครับก็มาฟาร์มเก็บเลเวลกันได้เลยนะฮะคราวนี้คำถามคือเมื่อเราเริ่มเดินเรือโหมดนี้มาสิ่งแรกที่ควรทำคืออะไรนะฮะอย่างแรกเมื่อมาถึงนะครับเมื่อครับเรามาถึงแล้วนะครับอย่างแรกที่แนะนำให้ทำเลยนะครับ นั่นคือครับรีบฟาร์มครับให้ตัวเรือนะครับขึ้นไปจนถึงเลเวล10นะครับเหตุผลครับเพราะว่ามันจะสามารถตีบวกปืนได้ นะครับมันจะสามารถใช้โหมด auto ได้นะครับถ้าใครดวงดีแป๊บเดียวก็ติดถ้าดวงไม่ดีเนี่ยยับนะฮะคราวนี้บางคนถามว่าพี่ครับผมแบบ ส่องแล้วยังไงก็ไม่เจอทำแล้วยังไงก็ไม่ได้ครับพี่ปืนอะหาจากไหนนี่ครับปืนหาได้จากอีกอย่างหนึ่งครับกดชักกระตู้ไปครับบังมีทุกอย่างนะฮะกดเข้าไปนะครับเราสามารถมาส่องเรือตรงนี้ได้นะครับอย่างกดเข้าไปเนี่ยกดเนี่ย 8,000 ตีกด10 ครั้งครั้งละ843นะฮะ แต่สมมุติว่าถ้าเรือ level up เราจะสามารถสุ่มเรือต่อไปได้แต่บอกได้คำเดียวครับโคตรแพงนะครับและสีพวกนี้จะตามเรือมานะครับคือเช่นถ้าเราเป็นเรือขั้นหนึ่งตรงนี้จะเป็นสีขาวไม่ก็เขียวถ้าจำไม่ผิดนะฮะสีจะต่ำกว่านี้นะครับอันนี้เป็นสีฟ้านะครับขั้น3จะกลายเป็นสีม่วงนะครับซึ่งก็ต้องมาตีบวกกันใหม่อีกอยู่ดีนะฮะเพราะฉะนั้นลองดูนะครับสำหรับเรื่องของการตีอะไรพวกนี้นะครับคราวนี้เมื่อเราฟาร์มเสร็จแล้วนะครับให้ทำทุกอย่างให้ถึงเลเวล10นะครับแล้วก็อย่างที่บอกไปตีบวกทำนู่นทำนี่อะไรทุกอย่างให้เสร็จครับหลังจากนั้นออกมาฟาร์มต่อครับมันจะฟาร์มได้เลเวลที่เร็วมากเพราะมันจะยิง monster ทีเดียวตายนะครับคราวนี้มีอีกวิธีหนึ่งครับในการฟาร์มที่รวดเร็วนะฮะแนะนำนะครับให้กดที่ตรงนี้นะครับไม่ใช่ตรงนี้โทษทีนะครับกดที่นี่อัปเกรดอะไรพวกนี้นะครับตรงนี้นะครับไอ้พวก Great Ocean อะไรพวกนี้นะครับมันจะมี quest ตรงนี้ที่เราสามารถรับได้ครับซึ่งถ้าเรารับตรงนี้ไปได้นะครับถ้าเรารับได้นะครับ มันจะหมดเลเวล EXP ที่ค่อนข้างเร็วนะครับ ก็ได้สักเลเวล2เลเวลเลยนะฮะซึ่งดีมากๆนะครับในการปั๊มเลเวลนะครับ เพราะฉะนั้นสามารถมาปั๊มตรงนี้ได้นะครับ คราวนี้อีกหนึ่ง UI ที่ต้องทำความเข้าใจนะครับบางคนบอกว่าพี่ complete นี่คืออะไรนะครับ ในตัวทะเลนะครับ มันจะมี quest ให้เราเก็บอยู่แล้วนะฮะ เหมือนแบบ quest board quest กระดานเลย แต่เป็น quest ของทะเล นะครับ เป็น quest ของทะเลเขานะครับ เพราะฉะนั้นนะครับเราสามารถมารับ quest ตรงนี้นะครับ เห็นป่ะมันจะมีกล่องอันนี้ที่ใช้ up level มีไม้ มีแผ่นอะไรพวกนี้นะครับ เราสามารถมารับแล้วก็สามารถทำได้นะครับ อย่างอันเนี้ยเป็น wanted mission นะครับ เราสามารถทำได้นะครับ มันจะเป็นต่อ week นะฮะ รับได้ต่อ week นะครับ ไม่ใช่รับได้ต่อวันนะครับ ซึ่งเมื่อกดตรงเนี้ยนะครับ อย่างเงี้ยเห็นป่ะ มันให้ไปตีมอนอีกแบบหนึ่งครับ เราก็จะต้องขับหาครับ ขับหานะครับ แต่อย่างอันเนี้ยเราเล่นจนจำได้แล้วครับ มันจะเป็นปลาฉลามนะฮะ คือถ้าเจอปลาฉลามเมื่อไหร่นะครับ เราก็จะสามารถไปยิงมันนะครับ แล้วก็เก็บ quest เก็บอะไรจากมันได้นะฮะ คราวนี้เมื่อกี้ขับนะครับ จะสังเกตเห็นนะครับว่ามันจะมีขึ้นเปลี่ยนว่าแบบ เอ้ย อยู่โซนนั้น อยู่โซนนู้น อยู่โซนนี้ อยู่โซนไหนอะไรยังไงนะครับ อธิบายแบบนี้นะครับ ตัวทะเลจะแบ่งโซนออกเป็นด้วยกันทั้งหมดอยู่ 1 2 3 4 หลายหลายโซนเลยนะครับ อย่างแรกนะครับ ถ้าเป็นโซนบาเลนอสนะฮะ อยู่ตรงนี้นะครับ อยู่ในวงนี้นะครับ วงนี้นะครับ นี่คือวงของบาเลนอสนะฮะ ถ้าอาชาซีนะครับ จะอยู่โซนนี้จนถึงโซนนี้เป็นต้นไปนะครับ ซึ่งใน map จะมีบอกถ้าเราปลดแบบ map ทั้งหมดแล้วนะฮะ และนะครับโซนถัดไปจะเป็นโซนนี้ ซึ่งโซนนี้เริ่มซัดกันได้แล้วนะครับ จะมีรูปดาบคือเริ่มต่อสู้กันได้นะครับ เปิดหัวซัดกันได้แล้วนะครับ เพราะฉะนั้นถ้าดันเลเวลถึงเรือ tier 3สามารถไปเก็บเลเวลตรงนี้ได้อะไรได้นะครับ เพราะฉะนั้นลองดูนะครับ ลองดันเลเวลลองอะไรกันดูนะครับ อย่างตรงนี้นะครับ quest ที่มันบอกว่า อยู่ในไหนว่าอยู่ในบาเลนอสอยู่โซนนี้นะครับ แล้วก็อยู่ในโซนอาชานะครับ เพราะฉะนั้นพี่ก็จะขับเรือออกไปนะครับ ขับออกไปหน่อยนะฮะ เราจะสามารถเจอปลาฉลามตัวนั้นได้นะครับ และมันจะขึ้นเป็นจุดสีเหลืองๆมาให้เรานะครับ ฉะนั้นเดี๋ยวขับพาออกไปดูนะครับ แล้วถ้าเจอเดี๋ยวตัดวืบให้ดูครับไปฮะ นี่นะครับผมเราถึงโซนที่เป็นแบบมอน quest แล้วนะเห็นไหมครับมันจะเป็นแบบสีเนี่ยครับนี่ครับเป็นสีเหลืองนะฮะโชว์อยู่ใน minimap นะครับเพราะฉะนั้นเราก็มาปล่อยฟาร์มมานู่นมานี่อะไรกันได้นะครับอย่างเงี้ยนะครับถ้าเราจะปล่อยเก็บเลเวลก็ ปล่อยทิ้งได้เลยครับอย่างตรงนี้มอนก็ชุมอยู่เห็นไหมแบบมาเรื่อยๆเรื่อยๆเลยนะฮะตัวละประมาณแบบ 2% 1% อะไรก็ว่ากันไปนะครับก็ปล่อยบอททิ้งได้เลยครับเดี๋ยวมันจะเก็บเลเวลเก็บอะไรของมันให้เราเองนะฮะเราก็มีหน้าที่มาเติมกระสุนครับครึ่งชั่วโมงมาเติมกระสุนครึ่งชั่วโมงมาเติมกระสุนนะฮะทำแบบนี้เรื่อยไปนะครับ คราวนี้มีอีกหนึ่งจุดนะฮะที่ต้องทำความเข้าใจกับระบบของทะเลนะครับถ้าสังเกตนะครับตรงนี้นะครับจะเห็นแบบพี่เป็นสีเขียวบางทีเป็นสีขาวคืออะไรนะฮะถ้าเป็นสีเขียวนะครับนั่นหมายความว่าเรากำลังวิ่งตามกระแสลมในทะเลนะฮะเราจะวิ่งได้เร็วขึ้นเป็นไงโอ้โหแจ็คสเปโร่โคตรๆนะครับแต่ถ้าเป็นสีขาวแบบนี้นะครับคือเราไม่ได้วิ่งตามกระแสลมนะครับและถ้าเราวิ่งสวนกระแสลมนะครับ เดากันได้เลยนะฮะนั่นคือครับมันจะวิ่งช้าลง นะครับเพราะฉะนั้นนะครับระบบของทะเลหลักๆไม่ได้มีอะไรยากเย็นและแบบเข้าใจได้ยากนะฮะแต่ง่วงโคตรนะครับเอาตามตรงง่วงโคตรนะฮะเพราะฉะนั้นก็ลองดูแล้วกันนะครับระบบของทะเลนะฮะมันก็จะประมาณนี้ครับ อีกหนึ่งสิ่งที่เราต้องรู้นะครับนั่นคือในทะเลเห็นป่ะมันจะมีแบบโซนวงๆแล้วมีนกแบบนี้นะครับมันจะเรียกว่าโซนตกปลานะครับเราจะสามารถมาตกปลาได้นะครับแล้วมันเนี่ยเรากด auto ไปครับนี่ครับผมมันก็จะได้ปลาสีทองมาได้ของได้อะไรแบบนี้มานะฮะเอาตรงๆง่ายๆถ้าในทะเลทรายก็คือเป็นขุดทรายครับนะครับ ก็จะประมาณนั้นนะฮะและมันก็จะมีเห็นแบบเป็นสมบัติครับเราสามารถกดได้นะครับเก็บของเก็บอะไรไปนะฮะนี่ นะครับมันจะได้ของใช้ stamina เหมือนกันนะครับพูดง่ายๆคือเป็น โหมดหรือเป็นระบบที่แบบอันนี้คุ้นอยู่แล้วแหละครับนะฮะมันจะเป็นเหมือนของพวกโซนทะเลทรายนะครับเพราะฉะนั้นลองดูแล้วกันครับ เพราะฉะนั้นอัปเดตหลักๆทั้งหมดทั้งมวลของวันนี้ก็จะประมาณนี้ครับก็ฝากกดไลค์กด Subscribe ไปกันด้วยละกันนะฮะสำหรับวันนี้สวัสดีครับ